พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้ำฝุ่น ถ้ำฝุ่นเป็นส่วนหนึ่งของภูวัวในเขตอำเภอบุ้งคล้าจังหวัดหนองคาย ที่เณรคำได้มาพำนักพักอาศัยเป็นสถานที่เจริญสมณธรรม ทำเลของถ้ำอยู่ไม่ห่างจากผาน้ำตก มีสภาพโอโถงอากาศถ่ายเทสะดวก ยามอบอ้าวได้ละอองไอกระเซ็นซ่านจากน้ำที่ไหลโกรกจากหน้าผาสูงลงสู่แอ่งใหญ่ แต่น่าแปลกที่น้ำไม่เคยเต็มแอ่ง สามารถรับน้ำตกอยู่ได้ชั่วนาตาปี ชะโงกดู จะรู้สึกว่าลึกลิ่วเห็นเป็นความดำมืด เพราะกิ่งไม้ใบแห้งร่วงลงไปผุเปื่อยปีแล้วปีเล่า ดึกสงัดคืนหนึ่ง ระหว่างที่บำเพ็ญจิต ในอริยบทเดินจงกรม บริเวณหน้าผาตกอยู่ท่ามกลางบรรยากาศมืดทะมึน ได้ยินเสียงน้ำตกดังครืนครั่น โดยไม่เห็นเจ้าของเสียงที่โกรกไหล แต่แล้วจู่ๆ ก็ปรากฏสิ่งลึกลับ ลักษณะกลมเกลี้ยงขนาดย่อมๆขึ้นท่ามกลางความมืด สิ่งดังกล่าวมีแสงสว่างได้ด้วยตัวเอง ทอแสงนวลใย ไม่หวั่นไหวด้วยแรงกระทบจากน้ำ ที่ตกลงมาจากผาสูง ลอยนิ่งครู่หนึ่งก็เริ่มเคลื่อนที่พาความสว่างนวลขึ้นไปสู่เบื้องบนสวนกับกระแสน้ำ ค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นตลอดเวลา พร้อมแสงสว่างทอรัศมีเย็นตาเย็นใจอย่างประหลาด ปรากฏการณ์ที่อุบัติขึ้นตอนกลางดึกเกิดขึ้นจริงเห็นชัดเจนนานพอสมควร ไม่ใช่ภาพลวงตาแน่ เมื่อลอยขึ้นไปจนสูงเสมอหน้าผาแล้วได้ปล่อยตัวเองไหลลับไปกับกระแสน้ำที่โกรกไหล ตั้งแต่เริ่มต้นจนสรุปจบอยู่ในสายตาเณรคำโดยตลอด การปรากฏของดวงแสงน่าเชื่อว่า จะเป็นรหัสยะ ที่บอกเหตุพิเศษมหัศจรรย์ประการใดประการหนึ่ง แต่ไม่แจ่มแจ้งว่าบ่งถึงเรื่องใดกันแน่ ตกลงวางความฉงนสนเท่ไว้ปฏิบัติธรรมต่อไป สมควรแก่เวลาจึงเอนหลังพักสังขารเสียบ้าง ค่อนรุ่ง พักผ่อนหายง่วงเหงาคลายเมื่อยขบ เพิ่งลุกขึ้นเตรียมบริกรรมภาวนา เหตุลี้ลับที่น่าจะเป็นเรื่องมหามงคลก็อุบัติขึ้นอีก ท่ามกลางแสงจันทร์สลัวลางหน้าถ้ำฝุ่น ปรากฏมีลูกแก้วเจ็ดดวงเปล่งรัศมีเลื่อมพราย ลอยอยู่บนความว่างเปล่า พุ่งวนเวียนอยู่ไปมาให้เห็นเป็นประจักษ์พยานอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นลอยผ่านความมืดหายวับไปในแอ่งน้ำ สองครั้งสองคราวที่สรุปลงตรงแอ่ง เณรคำ ประมาณการว่าน่าจะมีบางสิ่งแฝงเร้นอยู่ในแอ่งลึกลิ่วแห่งนั้น และต้องเป็นสิ่งมหามงคล รอจนฟ้าสางสว่างแจ้งเณรคำขบฉันทำภัตกิจเสร็จสรรพ รีบไปจัดหาเถาวัลย์มามัดต่อกันเป็นเชือกยาวเหยียดประมาณสิบห้าวา ปลายข้างหนึ่งผูกมัดแน่นหนากับต้นไม้ใกล้แอ่ง เชือกเถาวัลย์ส่วนที่เหลือหย่อนหายลงไปใต้ผืนน้ำ ตนเองเปลื้องจีวรเหลือแต่สบงรัดกุม อาศัยเชือกเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวขณะดำน้ำ ถ้าเห็นไม่ชอบมาพากลขึ้นมา จะได้อาศัยเชือกเถาวัลย์ปลายปีนกลับขึ้นตลิ่ง หนแรกดำดิ่งลงไปได้ห้าเมตรเศษเกิดหูอื้อลมหายใจกลั้นไม่อยู่ รีบสาวเชือกกลับขึ้นฝั่ง เพื่อปรับลมหายใจเสียใหม่ รู้แล้วว่าต้องประหยัดลมในปอดอย่างไร ผลุบหัวดิ่งลงก้นแอ่งเที่ยวที่สองโรยตัวลงไปตามเชือกประมาณครึ่งทาง อยู่ๆมีมือลึกลับคว้าหมับเข้าที่ข้อเท้าฉุดกระชากลากดึง เหมือนต้องการให้เณรคำทิ้งดิ่งลงไปถึงก้นแอ่งในเดี่ยวนั้น เณรคำเห็นท่าไม่ได้การ ออกแรงเหนี่ยวเชือกต้านการดึงขาเต็มที่ มือลึกลับซึ่งไม่รู้ว่ามือใครทรงพลังมหาศาล เณรคำถลายเลื่อนตามแรงฉุดจวนเจียนจะเสียทีเอาชีวิตไม่รอด แต่เดชะบุญความที่เลื่อมใสในพระศาสนาจากแก่นแท้ถึงยามคับขันจิตได้ประวัติถึงคุณพระศรีรัตนตรัยยึดพระพุทธคุณเป็นที่พึ่ง อึดใจนั้นเกิดมีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ช่วยขจัดปัดเป่า ทำให้มือลึกลับพลัดออกไปจากการฉุดขา เป็นโอกาสให้ปีนป่ายเชือกโผล่หัวขึ้นสู่อากาศได้ทันการจากนั้นรีบกลับขึ้นฝั่งใจชื้นขึ้นเป็นกองและไม่ระย่อในการค้นหาต่อแต่ยอมแพ้ไม่ดำน้ำเป็นคำรบสาม นั่งพักจนหายเหนื่อยแล้วอธิษฐานจิตขอพำนักอยู่ที่ถ้ำฝุ่นอีกเจ็ดวัน ว่างการเจริญภาวนา จะปลีกตัวไปเสาะหาดวงแสง ซึ่งเชื่อว่าเป็นสิ่งมหามงคล มาพิเคราะห์ดูก้นแอ่งที่ว่าลึกลิ่วน่าจะมีโพรงถ้ำเชื่อมต่อกับทางออกอื่นๆอีกคเนเอาจากน้ำที่ไม่เคยเต็มแอ่ง ทั้งที่รับน้ำตกมากี่ชาติแล้วก็ไม่รู้ ตกลงออกตรวจตราพื้นที่รอบบริเวณจนไปพบด้านหลังถ้ำฝุ่น มีอุโมงค์ถ้ำอยู่อีกแห่งหนึ่ง เพ่งมองก็เห็นแต่ความมืดไม่เห็นก้นถ้ำ เชื่อว่าเป็นถ้ำขนาดเล็กแต่ลึกมากอาจจะเกี่ยวโยงไปถึงโพรงระบายน้ำของแอ่งใหญ่ใต้น้ำตก อาศัยประสบการณ์ที่เคยบุกฝ่าถ้ำอาถรรพ์ลอดแม่น้ำโขงทั้งสาย เณรคำตระเตรียมเทียนไขติดตัวไปหลายเล่ม เมื่อพร้อมแล้วได้จุดเทียนส่องสว่างนำทางเข้าอุโมงค์ถ้ำซึ่งลึกจริงดังที่คาด ได้สำรวจถ้ำไปตลอดจนจุดเทียนเล่มที่สอง พบธารน้ำลึกพอประมาณ ลักษณะไหลรินไม่หยุดนิ่งแปลว่ามีแหล่งที่มาของน้ำ ตกลงสืบเท้าก้าวไปยังอุโมงค์นั้น เดินทวนน้ำจนพบหลืบหินขนาดเครือๆตัวจึงเบียดแทรกเข้าไป สุดทางหลืบมีห้องเป็นคูหาหินสะอาดได้เองอย่างลึกลับเพราะไม่มีใครปัดกวาด กลางคูหามีแท่นหินใหญ่ผุดขึ้นตามธรรมชาติอยู่แท่นหนึ่ง บนแท่นปรากฏเป็นองค์พระพุทธรูปทองคำสุกปลั่งเหลืองอร่ามยามต้องกับแสงเทียน ส่วนสูงจากฐานถึงยอดประมาณศอกเศษ พุทธลักษณะเป็นปางพระส่อง เห็นได้จากล้อมรอบด้วยพญานาคจำลองถือคันช่อง องค์พระหันตรงไปทางคันช่อง เป็นพระพุทธรูปวิเศษศักดิ์สิทธิ์ นิรมิตขึ้นจากพญานาคใต้บาดาล ในโลกมนุษย์มีเพียงสามองค์ วงการเครื่องรางของขลังประเมินความศักดิ์สิทธิ์เป็นเงินตรา มูลค่ามหาศาลนับไม่ถ้วน เมื่อประจักษ์ชัดว่าเป็นพระพุทธรูป ไม่เสียทีที่เชื่อว่าดวงแสงสว่างเป็นสิ่งมหามงคล ยอมสละเวลาปฏิบัติธรรมออกเสาะหาจนพบท่าน พระพุทธรูปคือองค์แทนพระศาสดา เณรคำรีบฟุบหมอบกราบถวายนมัสการด้วยเสียงกล้าว ขนลุกสู้ด้วยความปิติปลาบปลื้มที่ได้เห็นเป็นบุญตา ขอถวายตัวเป็นสาวก ตราบเท่าถึงวันบรรลุธรรมดังพุทธประสงค์ อิ่มเอิบใจดีแล้วจึงกราบถวายนมัสการลาพระพุทธส่องอันศักดิ์สิทธิ์ ย้อนกลับออกจากคูหาลึกลับทางหลืบหิน ท่องน้ำในลำธารใต้ดินไปผุดโผล่ปากถ้ำที่เดิม สิ้นเทียนไขไปหลายเล่ม เพราะถ้ำไร้ชื่อแห่งนี้ลึกไม่ใช่เล่น นั่งพักชั่วครู่ก็ลงแรงแข่งขันแบกหามก้อนหินใหญ่น้อยมาบดบังทางเข้าถ้ำไว้แน่นหนามิดชิด ป้องกันคนพาลใจบาปที่อาจดอดไปรู้เบาะแส ว่ามีพระพุทธรูปทองคำเหลืองอร่ามประดิษฐานอยู่ในถ้ำไร้ชื่อให้เรียกแห่งนี้ หลังจากพำนักพักอยู่เพื่อปฏิบัติธรรมที่ถ้ำฝุ่นบนภูวัว ครบเจ็ดวันดังที่ได้อธิษฐานไว้เณรคำจึงแบกกลดสะพายบาตรสองมือหอบหิ้วเครื่องอัฐบริขารโคจรเข้าสู่ป่าเขาลำเนาไพร ตามธรรมเนียมปฏิบัติมาช้านานของพระโยคาวจรเจ้าผู้เป็นภัยในวัฏสงสาร ซึ่งสืบเนื่องกันมาช้านานตั้งแต่ครั้งพุทธกาล